สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ปีนักษัตรกันนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 เรามาถึงผู้ที่เกิดปีขาลแล้วค่ะ ปีขาลปีนี้ก็ไม่ชงนะ ในเดือนกุมภาพันธ์วันที่ 10 กุมภาตรุษจีน เพราะฉะนั้น หลังตรุษจีนไปก็เท่ากับว่าย่างเข้าปีมังกรไม้เต็มตัวแล้วนะคะ ปีขาลไม่ชงแต่ไม่ชงเราก็มาดูว่าปีขาลมีผลกระทบอะไรไหม กระทบดีหรือกระทบร้ายอย่างไร วิธีแก้ไขอย่างไงนะคะ เราจะพยากรณ์กันด้วยศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะนะคะ จะดูกันตามตำแหน่งต่างๆ การงาน การเงินความรัก สุขภาพ โชคลาภ มาดูด้วยว่าตัวตนของคุณในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร ขออนุญาตผู้ที่เกิดปีขาลทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลใบแรกได้ 2 4 นะคะ ผู้ที่เกิดปีขาลใบแรกได้ 2 4 ในที่นี้เขาบอกว่าได้ราศีสิงห์และก็ราศีธนูโอ ผู้ที่เกิดปีขาลเองเนี่ยจริงๆมีไฟแรงมากเลยนะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องการกระทำใดๆก็ตาม เป็นคนที่คิดปุ๊บปั๊บ มองหาเป้าหมายของการกระทำ ลงมือทำอะไรด้วยตัวเอง หรืออาจที่จะ ลงไปควบคุมงานด้วยตัวเองมากกว่าที่จะปล่อยปละละเลยให้คนอื่นทำ เป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีความโดดเด่น เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งคนกล้า <coughs> แต่ในที่นี้ก็ต้องการกำลังใจ สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลเองเนี่ย การแสดงออกของคุณเนี่ยคือแข็งนอกอ่อนใน ต้องการกำลังใจ ต้องการให้คนชื่นชมในความสำเร็จในความสามารถของตัวเองอยู่ ด้วยราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะคะ ทั้งสองราศีเป็นธาตุไฟ เพราะฉะนั้นเป็นคนที่พอมาอยู่ในตำแหน่งการงานของคุณเป็นช่วงของมีความกระตือรือร้นมากนะคะ กับเรื่องการทำงาน <coughs> ได้เลือดกรุ๊ปบีเขาบอกว่าเป็นคนที่ทำอะไรมีความเป็นผู้นำ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ นำพาให้ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณประสบความสำเร็จก้าวหน้า มีความมั่นคงนะคะ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ ผู้ที่เกิด ปีขานถ้าเป็นผู้หญิงจะเหนื่อยหนักกว่าผู้ชาย ต้องลงมือทำคุกคีกับงานด้วยตัวเอง เอาใจใส่อย่างเต็มที่ ต้องเอาใจใส่และกระตือรือร้นอย่างเต็มที่นะงานถึงจะบรรลุเป้าหมายนะ แต่ส่วนผู้ชายจะมีคนหยิบยื่นมือ มีคนยื่นมือเข้าช่วย ให้ความช่วยเหลือ จึงเหนื่อยและลำบากน้อยกว่าผู้หญิง แต่ก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่าอิจฉาผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะ แต่ว่างานบอกได้เลยว่าถ้าเป็นงานเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูด อย่างเช่น เป็นครูนะคะ เป็นนักพยากรณ์ เป็นมัคคุเทศก์ เป็นไกด์ เป็นล่าม เป็นเซลแมนนะคะ เป็นเซลล์เนี่ยก็ต้องใช้คำพูดเพื่อนำสินค้าไปเสนอ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้คำพูดของคุณน่ะ พูดไปเนี่ยไฟแลบเลย เขาจะฟังแบบคนฟังก็ฟังแบบ น่าเชื่อถือ มันดี มันคือมันมีเหตุให้เราคล้อยตามได้ แล้วด้วย 2-4 เนี่ย เป็นคนที่พูดแล้วโน้มน้าวดีนะคะ เวลาทำอะไรเขาบอกว่าสามารถทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันได้ เป็นคนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ใช่ ต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นคนไม่ใช่แข็งนอกอ่อนในนะ อ่อนนอกแข็งใน ภายนอกเนี่ยคนดูว่าเป็นคนอ่อนหวานนุ่มนวลพูดจาดี อ่อนน้อมถ่อมตน ค่ะค่ะครับครับ ไม่ว่าจะเจอใคร แต่อย่ามีปัญหาด้วยนะ ฉันพร้อมสู้พร้อมลุยเต็มที่เลย ด้วยธาตุไฟตั้ง2อัน เพราะฉะนั้นน่ะ ใครดีดีด้วย ใครร้ายร้ายตอบนะคะ ปีขานด้วยอ่ะ เขาแข็งอยู่แล้ว เขาร้อนอยู่แล้ว เอ้ย เขาเป็นคนที่ไม่ยอมคนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูว่าการเงินล่ะจะเป็นอย่างไรสำหรับผู้ที่เกิดปีขานได้60 60 ราศีมิถุนและราศีตุล <coughs> ราศีมิถุนและราศีตุลตุลตุม <laughs> ขออภัยนะคะ ราศีมิถุนและราศีตุลในที่นี้ มิถุนกับตุลเป็นธาตุลมได้เลือดกรุ๊ป AB การเงินเป็นยังไง ผู้ที่เกิดปีขานในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย จะใครที่เดือนมกราการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เดือนกุมภาพันธ์นี้ผู้ที่เกิดปีขานการเงินจะดีขึ้นนะ ต้องบอกเลยว่าทำให้คุณมีเงินเข้ามา เงินเข้ามาคล่อง ต้องบอกเลยว่ามีเงินเข้ามาคล่องได้60 60ถ้าจะหมดคุณจะหมดไปกับความรัก ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีนะคะ เป็นไพ่ดีในที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วได้เลือดกรุ๊ป AB คุณจะมีความกระตือรือร้นในการทำมาหากิน ในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวคุณเอง แต่ข้อเสียมันจะมีเสียอยู่นิดนึง ก็อย่างที่มาดามบอก แต่อันเนี้ยด้วยการพฤติกรรมของผู้ที่เกิดปีขานคือเป็นคนอ่อนนอกแข็งใน แต่ในนี้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องคนที่เขารัก อย่างเช่น ลูกหลานบริวาร เพื่อนต้องเพื่อนละเพื่อนที่รักนะ พ่อแม่คู่ครองคนรักหรือแฟนก็ได้ ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่เขารักแล้วนะพร้อมที่จะให้ นะคะเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนที่ ถ้ารักใครแล้วรักจริงอ่ะ เพราะฉะนั้นพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือเพราะว่าผู้ที่เกิดปีขาลเองเป็นคนที่ลึกๆในใจแล้วต้องการความรัก นะคะต้องการความรักต้องการการที่ ฉันให้เธอแบบนี้ฉันดูแลเธอแบบนี้ฉันต้องการให้เธอรักฉันแบบนี้ดูแลฉันแบบนี้ด้วยเช่นกันแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ที่แน่ๆคือเราให้เขาก่อนแล้วแหละนะคะเพราะฉะนั้นถึงแม้จะให้แต่ไม่เดือดร้อนเรื่องการเงินจะมีการเงินเข้ามาตลอดเวลาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ทำให้คุณถ้าคุณคิดว่ามันจะมีโอกาสเหลือกินเหลือเก็บไหมมีนะมีโอกาสเหลือเก็บได้ถ้าแยกเก็บซะก่อน อย่าเอามารวบรวมอยู่กับเงินที่จะใช้ถ้าเอามารวมอยู่กับเงินที่จะใช้มันกลายเป็นว่าใช้ก่อนเหลือแล้วค่อยเก็บไม่มีทาง นะคะต้องเก็บก่อนแล้วเนี่ยคือเก็บนิดนึงก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เก็บไอ้ตรงนี้คือเอาไว้ใช้แล้วคุณถึงจะเก็บอยู่แต่ถ้าคุณยังไม่เก็บเก็บที่หลังคุณไม่เหลือเก็บนะคะเพราะมันจะมีเรื่องของการที่เรียกว่าเดี๋ยวมีเรื่องเข้ามาให้มีคนเข้ามาให้ช่วยอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็เป็นคนที่อดไม่ได้ซะด้วยโดยเฉพาะคนที่เรารักใครที่รักลูกรักหลานก็หมดไปกับลูกหลานใครที่รักแฟนก็หมดไปกับแฟนใครที่รักพ่อแม่รักผู้มีพระคุณกตัญญูหมดไปกับตรงนั้นนะถามว่า มันไม่ดีหรอมันดีนะคะการที่หมดไปกับพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณ คุณก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในอนาคตข้างหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็น บุญหนุนนำทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้า แต่ถ้าหมดไปกับคนรัก ก็ต้องคิดสักนิดนึงนะ คำว่าคนรักเนี่ยถ้ายังรักกันอยู่เขาคือคนรักของเรา ถ้าเมื่อไหร่ที่เลิกลาจากกันไปเขาคือคนอื่น แต่ถ้าหมดกับลูกกับหลานคำว่าลูกหลานมันก็คือลูกหลานอะมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะหมดกับสิ่งไหนลองพิจารณาและใช้สติปัญญาใช้ความคิดสักนิดหนึ่งแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกเจ็บน้อยที่สุดนะคะแต่เงินไม่ขาดมือแน่นอนอ้าวมาดูใบต่อมาเรื่องความรักนะคะได้ไพ่ใบที่16โอ้ ไพ่ใบที่16ราศีพฤษภและก็ราศีกรกฎ พฤษภนะธาตุดิน กรกฎนะธาตุน้ำ แล้วได้ไพ่ใบที่16เขาบอกว่าผู้ที่เป็นโสดอยู่ปีขาลโสดต่อไป เดือนนี้เดือนแห่งความรักก็จริง แต่มันเป็นความรักที่มันไม่โอเคนะคะ หรือถ้าคุณคิดว่าความรัก แต่ถ้าถามว่าคนที่เข้ามาเป็นคนดีไหมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ ถ้าถามว่าคนที่เข้ามาเป็นคนดีไหมเป็นคนดี นะคะ ขยันซื่อสัตย์ อดทนด้วย แต่ว่าคุณมีอุปสรรคขัดขวางอะ อุปสรรคขัดขวางจากการที่อะไรบางทีอะเขาจะดูบื้อๆเกินไป ไม่เข้าใจเรื่องความรัก ไม่เข้าใจเรื่องตัวคุณ พูดจาทื่อเกินไป ตรงเกินไป แต่ถามว่าโรแมนติกไหม เขาก็มีความโรแมนติกในตัว แต่เขาหวานไม่ค่อยเป็นนะคะ หรืออาจจะบางคนหวานเป็น แต่ไม่มีเวลา เพราะว่าถ้าคิดจะมีแฟน เขาอาจจะมีความคิดที่ไม่เหมือนเรา เรามันเดือนแห่งความรักอะเราก็อยากจะให้คนรักอยู่ใกล้ชิดเรา แต่เขาก็คิดว่าก็มันเดือนแห่งความรัก แล้วมีแฟนในเดือนแห่งความรัก เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องให้รางวัลชีวิตกับความรักด้วยการที่ว่ามีแฟนแล้วต้องให้แฟนมีอนาคตที่ดี บ้าทำงานยกใหญ่ มันจะทำให้เกิดการแตกหักเกิดขึ้นจากการที่เรียกว่าบางทีเราไม่เข้าใจเขา หรือบางทีเราอ่อนไหวไปตามอารมณ์ เอ๊ะ หรือไม่ได้คบเราคนเดียว หรือแอบมีคนอื่น ที่ถูกแล้วอะถ้าอยากจะให้ความรักมันดี คุณต้องถาม คุณต้องเคลียร์ คุณต้องลองถามดูว่ามันเพราะอะไรมันถึงได้ว่า เอ้ย พอตอนเริ่มคบกัน ตอนคบกันใหม่ๆที่ยังไม่ ได้ตกลงปรงใจ ยังไม่ได้ขึ้นสถานะของความเป็นแฟนกัน ยังดูว่ามันมีโปรโมชั่น พอขึ้นสถานะของความเป็นแฟนกันปุ๊บเนี่ย โปรโมชั่นของเวลามันหายไป นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำมาหากินหรือเปล่า เขาต้องการความมั่นคงของครอบครัวหรือเปล่า อยากให้คุณได้รับความสะดวกสบายในอนาคตข้างหน้าหรือเปล่า หรือเขากำลังโฟกัสเรื่องการจะแต่งงานแล้วต้องหาสินค่าสินสอดหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชาย ผู้หญิงก็อาจที่จะคิดว่าต้องทำงาน เขาเรียกว่าอะไรนะ สมัยเนี้ย มันไม่มีคำว่าช้างเท้าหน้าและช้างเท้าหลัง ใครที่ทำงานได้เงินเยอะกว่า เขาก็อาจจะมีความเป็นผู้นำ บางทีผู้หญิงได้เงินเดือนเยอะกว่าผู้ชาย เขาก็จะมีความเป็นผู้นำ มากกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็อาจจะมีการหวาดระแวงกันเกิดขึ้น จากการที่เรียกว่าอ่อนไหวไปตามอารมณ์ของตัวเอง คิดมากคิดน้อย คิดมากคิดเยอะไม่ใช่คิดน้อย คิดเล็กคิดน้อย คิดมาก คิดไปเอง มโนไปเอง จินตนาการไปเองเกินเหตุแล้วทำให้เกิดการแตกหักเลิกลานะคะ อาจจะเลิกลาแบบชนิดที่เรียกว่าหน้าไม่อยากจะมองกัน เพราะคนอีกฝ่ายก็คิดอีกแบบ อีกฝ่ายก็คิดอีกแบบ แล้วไม่จูนกันไม่คุยกัน มันก็เลยจะทำให้ พอถึงเวลาพูดจากันรุนแรงแตกหัก คนหนึ่งก็จะรู้สึกน้อยใจแล้วน้อยใจก็ไม่พูดด้วยว่าฉันทำให้ขนาดนี้ทำไมถึงมาพูดจาแบบนี้ใส่ นั่นแหละมันจุดจบของความรักคือการไม่คุยไม่เคลียร์กันนะคะ ไม่คุยไม่เปิดใจคุยกันว่าเอ้ยมันเป็นอะไรมันมีอะไรเกิดขึ้น มันทำไมอยู่ดีๆเป็นแบบนี้ ถ้าเคลียร์กันพอรู้เหตุผล มันอาจจะทำให้ความรักสานต่อได้นะคะ เพราะเลข16เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเกิดขึ้นอะไรขึ้นอย่างปุบปับแต่ก็สามารถแก้ไขได้ ใบต่อมามาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพได้26นะคะ 26 ได้ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุล หนึ่งนะ ผู้ที่เกิดปีขาลระวังเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากัน ระวังเกี่ยวกับเรื่อง อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรนะ มิถุนกับตุลเนี่ยมันเป็นธาตุลม กรดไหลย้อนจะนึกไม่ออก กรดไหลย้อนเลอ หรือจุกแน่นที่หน้าอกนะคะ มีแก๊สในกระเพาะเยอะ แล้วก็ ระวังเกี่ยวกับเรื่องเพศสัมพันธ์ ติดเชื้อจากเพศสัมพันธ์นะคะ ระวังภูมิแพ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ภูมิแพ้ อย่างเช่น ภูมิแพ้ที่มาจากทางอากาศก็ได้ หรือภูมิแพ้อาจจะเป็นกรรมพันธุ์ภูมิแพ้ แพ้ฝุ่น แพ้ทุกอย่าง ใครที่แพ้อะไร แพ้อาหารทะเลอะไรพวกนี้ มันจะมีเกณฑ์ที่จะกลับขึ้นมานะ26บอกถึงว่าถ้าเป็นผู้หญิงให้ระวังเกี่ยวกับทรวงอกเต้านมมดลูกรังไข่ ผู้ชายระวังต่อมลูกหมากบวมโต ระวังเกี่ยวกับเรื่อง ระบบน้ำในร่างกาย ระวังเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมน ใครที่ 40 อัพ ถ้าเป็นผู้หญิงระวังเรื่องฮอร์โมน ระวังเรื่องการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยทอง ผู้ชายอาจจะสักประมาณ 50-60 ถึงจะเริ่มอาการของวัยทองนะคะ ผู้หญิงเริ่มเร็วกว่า เพราะว่ามันจะมีสัญญาณเตือนตั้งแต่อายุ 40 แล้วว่าใกล้หมดเลือด หรือ เลือดจะไปลมจะมา มันก็คือ ฮอร์โมนเราเริ่มลดน้อยลง เลือดก็จะมาผิดปกติเกิดขึ้น อย่างถ้ามาดามตัวอย่างเคสของมาดามเนี่ยมาดามหมดไปนานแล้วนะ เพราะมาดาม 60 กว่าแล้ว หมดไปตอนอายุ 47 แต่ตอน 40 มันจะเป็นแบบมันเหมือนมากระปิดกระปอย อันนี้เล่าเป็นวิทยาทานสำหรับ ใครที่เข้ามาฟังแล้วเป็นผู้หญิง แล้วกำลังย่างเข้าสู่วัยทอง มาดามไม่มีอาการร้อนๆหนาวๆเหมือนชาวบ้านเขานะ ไม่มีอาการมีอยู่คนหนึ่งที่มาดามรู้จักก่อนที่มาดามจะวัยทองเนี่ยเขาหายไปเลย2 ปีไม่มีใครเจอ แล้วเมื่อก่อนเราอยู่แถวตลาดเนี่ย จนคนตลาดมาเจอเขาอีกทีว่าอ้าวนึกว่าเป็นอะไรไปซะแล้วนะอยู่ดีๆหายไปแบบหายเงียบไปเลยเขาบอกว่าโอ้ยก็เกือบตายเหมือนกันเพราะว่าเขาวัยทองแล้วเขาป่วย2ปีเต็มๆเลยกว่าฮอร์โมนเขาจะปรับเข้าที่ได้บางคนเป็นแบบนี้ต้องบอกก่อนนะบางคนเป็นแบบนี้นั่นคือฮอร์โมนมันแปรปรวนแรงมาก สิ่งที่จะดีสำหรับผู้หญิงนะคุณควรกินน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวจะไปปรับฮอร์โมน นะคะเพราะว่ามาดามกินแม้กระทั่งไม่ต้องน้ำมะพร้าวอย่างเดียวนะไม่ใช่ฮอร์โมนอย่างเดียวนะน้ำในหูไม่เท่ากันที่มาดามเป็นเนี่ยแล้วมันต้อง15วันแล้วมาดามยังไม่ดีขึ้นเลยทรงตัวไม่ค่อยดีหรือเดินออกไปข้างนอกแล้วไปได้ยินเสียงรถอื้ออึงนี่มาดามหาที่นั่งเลยนะขอเขานั่งหน่อยนะบ้านกำลังจะหมุน จนวันนั้นมากินน้ำมะพร้าวเอ้ยมันปรับฮอร์โมนข้างในมันช่วยไปปรับระบบที่มันรวนอยู่ข้างในอ่ะให้มันกลับมาคืนดีทีเนี้ยก็ใช้ชีวิตเป็นปกติยาหมอโรงพยาบาลยังสู้ไม่ได้เลยอันนี้เป็นวิทยาทานสำหรับคนที่เข้ามาแล้วคิดว่าสุขภาพกำลังแย่ส่วนใครที่สุขภาพดีอยู่ก็ฟังเก็บไว้วันหนึ่งคุณอาจจะไปถึงวัยนี้ได้นะคะ ส่วนผู้ชายให้ระวังเรื่องต่อมลูกหมากบวมโตระวังเรื่องไขมันอุดตันเส้นเลือดนะคะ ไขมันอุดตันเส้นเลือดที่หัวใจ ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะใบต่อมามาดูโชคลาภกันบ้างอยากรู้ว่าปีขานจะมีโชคลาภไหม ได้ใบ3-4นะคะราศีมีนและก็ราศีพิจิก มีนกับพิจิกก็ธาตุน้ำไพ่ใบนี้ถ้าถามถึงว่าโอ้ยโชคลาภของผู้ที่เกิดปีขานนะของคุณจะได้ลาภสัตว์สองเท้านะคะ ถ้าถามถึงเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับลาภลอย ไม่ค่อยมีนะต้องบอกก่อนเลยนะว่าไม่ค่อยมีคุณอย่าเล่นเยอะแล้วต้องระมัดระวังด้วยว่ามันจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าถ้าคุณโลภมากคุณจะเจอมิจฉาชีพหลอกคุณ ต้องระวังนะคุณอาจจะเจอมิจฉาชีพหลอกคุณให้คุณน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะไปลงทุน เนี่ยลงทุนสิ หุ้นเล่นหุ้นเดี๋ยวเขามาช่วยดูให้เดี๋ยวเขามาช่วยบอกให้ว่าตัวไหนควรเล่นตัวไหนควรปล่อยเนี่ยมันเป็นหุ้นที่แบบระยะสั้นๆเลยนะมันได้เงินเร็วเนี่ยได้ทุกวันวันแรกบอกให้เราอาจจะได้เงินวันต่อวันสัก2วัน3วันเล่นทีละนิดทีละหน่อยหนักเข้าคุณจะโดนเขาหลอกลงทีละเยอะๆในนี้เตือนว่าจะเจอมิจฉาชีพหลอกคุณหมดเนื้อหมดตัวได้นะคะถามว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีไหมจริงๆอ่ะมันเป็นไพ่ดีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแต่มันมีราศีที่ขึ้นมาว่าเป็นราศีหลอกลวงเพราะฉะนั้นมันจะดีในช่วงแรก แล้วมันเป็นขึ้นเป็นธาตุน้ำมันหมดกับการอ่อนไหวมันหมดกับความเชื่อของเรา พอเราเชื่อเขาเราหลงเขาอะ เราเชื่อว่าเอ้ยเขาบอกในสิ่งที่ดีๆกับเรา อย่าลืมว่าไพ่3 4เนี่ยคนที่เข้ามาพูดเนี่ยพูดดีๆพูดเก่ง แล้วจะสร้างปัญหาให้กับตัวคุณนะคะ แต่คุณยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าเชื่อถือเนี่ยเล่นมา2งวด3งวดแล้ว เล่นมา 2-3 ครั้งแล้วเขาบอกให้ได้เงินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวรอบนี้จะทุ่มให้มันหนักหน่อยจะได้เงินเยอะ เล่นน้อยมันเลยได้น้อยเกินไป ถ้าเล่นเยอะเราจะได้เยอะกว่านี้ ทุกคนจะเกิดความโลภคุณจะเสียเพราะความโลภเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดปีขาลระมัดระวังเรื่องความโลภจะส่งผลทำให้คุณหมดเนื้อหมดตัวหมดเงินหมดทองได้นะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดปีขาลแล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นค่าครูให้กับมาดาม และเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ